ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเราก็มาดูมาชมคู่ที่เก้ากันต่อนะครับระหว่างฉลามดำนะครับเองนะครับฉลามดำเอ่อฉลามดำแห่งเมืองนะครับแห่งเมืองสตูลนะครับ แล้วก็ฉลามร้ายนะครับแห่งเมืองชลนะครับปตทนะครับปตทปตท นะครับ อภิชาติฟาร์มนะครับอภิชาติฟาร์มตอนนี้กำลังไหว้ครูกันอยู่ เราก็จะมาดูมาชมนะครับคู่นี้นะครับ ครับยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับเอาละครับ ฉลามดำ ตอนนี้ครับคู่กำลังชกกันอยู่นะครับตอนนี้ไม่ยอมกันแล้วครับ ระหว่างฉลามดำ ระหว่างฉลามนะครับฉลามร้ายจากเมืองชลนะครับปตทนะครับฉลามดำจากเมืองสตูลนะครับ ตอนนี้ใช้พลังหมัดกันอยู่ครับฉลามร้ายแห่งเมืองชลนะครับปตทก็พยายาม เป็นการต่อสู้ระหว่างนักมวยไทยด้วยกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็ ฉลามดำไม่ยอมครับ ไม่ยอมนะครับตอนนี้นะครับต้องกอดเอาไว้ครับ สายพลังหมัดครับตอนนี้ทั้งคู่ ฉลามดำครับบุกเข้าไปครับไม่ยอมครับ อ้าวโดนไปแล้วนะครับอ้าวฉลามดำในเมืองสตูลครับจะสู้ไหวหรือไม่ครับ ไม่ยอมนะครับตอนนี้กำลังนับนะครับนับแปดนะครับตอนนี้ สู้กันต่อครับ สู้ไหวแล้วครับยกแรกครับ ไม่ยอมครับ ฉลาม กอดเข้าไว้ครับกอดเข้าไว้ กรรมการจับแยกครับ โดนนับไปแล้วนะครับเป็นครั้งที่สองครับ จะสู้ไหวหรือไม่ครับ ครับตอนนี้กำลังนับไปแล้วครับมาสู้กันต่อนะครับ แพ้นอกครับยกแรกเท่านั้นครับ
อภิชาติฟาร์ม